อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในอยากปลดหนี้มีชีวิตสุขสบายมีเรื่องเล่าต่อกันมาเป็นตำนานเล่าขานเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวของผู้มีความศรัทธาที่ได้รับหลังจากที่ไปขอพรองค์ท่านเรื่องการค้าขายเงินทองและการปลดหนี้ ลูกศิษย์หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นยากที่จะอธิบายได้เช่นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งภรรยาค้าขายอาหารทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริตแต่สามีกลับไม่เคยช่วยเหลือและยังขโมยเงินทองของภรรยาจากการค้าขายไปเล่นการพนันจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวหนำซ้ำยังสร้างหนี้สินหลายแสนบาทผู้เป็นภรรยามีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อโตอยู่แล้วจึงชวนสามีกราบองค์หลวงพ่ออธิษฐานขอพรและกลับตัวเสียใหม่โดยขอให้ค้าขายดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อปลดหนี้ปลดสินที่มีอยู่พร้อมทั้งสวดมนต์ขอพรพระท่านเป็นประจำและตั้งแต่นั้นมาหลังจากกลับจากสักการะองค์หลวงพ่อโตได้ไม่นานนักสามีภรรยาคู่นี้ก็ได้รับแต่สิ่งที่ดีสามีเลิกเล่นการพนันหันมาช่วยทำมาค้าขายปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์ขอพรท่านอย่างสม่ำเสมอก็ยิ่งพบเจอแต่สิ่งดีๆลิงก์คาถาสวดบูชาหลวงพ่อโตฉบับสวดภาวนาร้อยแปดจบปักไว้ในคอมเมนต์แล้วนะครับ